สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัรศนีย์ บุญมี วันนี้จะพาไปดูสวนพฤกษศาสตร์ของวิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย และนี่ก็คืองานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนสนองพระราชดำริ วิทยาลัยอาชีวศึกษาหนองคาย เข็มเชียงใหม่ ประโยชน์ ไม้ประดับ ราก แก้เสมหะ ดอก แก้บิด แก้ท้องเสีย เจริญอาหาร แก้ปวดประสาท ขับน้ำดี และนี่คือชนิดที่สอง ต้นไทรทอง ประโยชน์ เป็นไม้ประดับ และนี่ก็คือบรรยากาศของสวนพฤกษศาสตร์ของวิทยาลัยเรานะคะ